สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
เปรบานเฮอ
ចាប្រើបានហើយ
เก่งคลั่งเลย
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อะไร
ไอ้ตัวนี้เลยได้เลย
เธอกล่าวในไงนี่นะ ไม่ได้ไงนะก็ในการไหนก็พลึก
หมานี่
ตัวยุ่งเอ้ย หนองเฮาเราจะไปโอ้ย ช่วยเฮ้ย เมาลมด้วยจุเลย
บรรยากาศ ใส่บาตรยามเช้านี้พี่น้อง วันนี้อากาศ เย็นสบายๆนะฮะไม่หนาวเหมือนเมื่อวานวันก่อน เย็นสบายๆถ้าไม่ติดพันธะอะไร <laughs> บรรยากาศ แบบน่านอนพักผ่อนมากพี่น้องแต่ว่า ก็ชีวิตของคนทำงานตื่นเช้ามา ตื่นเช้ามาก็ต้องเร่งรีบ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานพี่น้อง พาชมท้องทุ่งเสียงนก นกกระจิบนกกระจอกเสียงนกการ้อง ตั้งแต่เช้าตู่พี่น้องมะม่วงก็ร่วงโรย <laughs> มะม่วงร่วงโรย ใหญ่ตอนนี้ไม่ร่วงโรยจากลมแล้วนะฮะร่วงโรยจากคน <laughs> ร่วงโรยจากคนเด็กๆก็พากันไปจิก <laughs> เด็ดทีละลูกสองลูกลูกสองลูกทุกวันทุกวันทุกวัน <laughs> เพราะมันเห็นลูกใหญ่มะม่วงมันอร่อยนะฮะก็ ก็ดีกว่าซื้อเขานะฮะ <laughs> ตลาดก็มีเยอะ แต่ว่าความอยากของลูกๆหลานๆตามธรรมชาติเขานะครับสำหรับบรรยากาศใส่บาตรยามเช้านี้พี่น้องนะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชม กดติดตาม กดไลค์เต่าทอง ชาแนล ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกุศลด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ